อ่ะพี่ทวีว่าไงพี่ทวีต่อหนอหน่อยสิ
วางประเด็น
นอไผ่ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> คือผมคิดว่าสัญญาณของระหว่างพรรคกับนายกเนี่ย
อ่าฮะ
มีมาก่อนการอภิปรายแล้ว
อืม
แต่เพียงแต่ว่าไม่ค่อยออกมาเป็นข่าวเป็นความไม่พอใจกันในพรรค
ครับ อ่าฮะ
คือในพรรคเองก็เริ่มรู้สึกว่า แรกเลยคือ มองปอคือปออีกปอหนึ่งนะฮะบอกว่า
ครับ
สมัยหน้าเนี่ยนะฮะ
อืม
คงไม่ได้เป็นโควต้าพรรคที่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้ว
ครับอ่าฮะอ่าฮะ
ถึงขนาดมีการปรับครม.ก็มีข่าวการเลื่อยเก้าอี้เลื่อยต่างๆกัน
ครับ อืม อืมอ่าฮะ
อันนี้คือเป็นสัญญาณของความ ไม่ยอมกันแล้วนะฮะ
ครับอือฮึ
แล้วต่อมาเนี่ย หลังจากที่การแก้ปัญหาเรื่องโควิดมีปัญหามากเนี่ย
อือฮึ
พรรคก็ทำคะแนนทำเซอร์เวย์
ครับ
ผมไม่แน่ใจทั่วประเทศไหมแต่ทราบมาในกรุงเทพ
อืม
นะฮะว่าคะแนนนิยมของนายกเองเนี่ยก็ตกต่ำลงเยอะมาก
ครับ อ่า
เหลือ1 ใน
ครับ
3
โอ้
นะนี่คือข้างใน
หายไป สองในสามเออ
นะคือข้างในก็มีการพูดกันแล้วว่าเอ๊ะสมัยหน้าเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องหาคนอื่นมาเป็นนายก
ครับ อืมขายไม่ได้แล้ว
ถึง ขนาดบอกว่า
อ่า
อีกปอนจะตั้งพรรคเพื่อจะเอา พลเอกประยุทธ์ไปเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ อ่าฮะ
มีขนาดแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังคิดว่า
อืม
นะฮะ หากสถานการณ์ดีขึ้นฉีดวัคซีนครบขึ้น
อืม
นะฮะแล้วก็กู้เงินมาอัดเข้าไประบบเศรษฐกิจทุกอย่างดีขึ้นยุบสภาเนี่ย
อืม
ชื่อนายกก็อาจจะขายได้
ครับ อ่าฮะ
คนนี้ก็อาจจะอ่านแบบไทยๆว่า คนไทยอย่าลืมง่ายนะฮะซึ่งก็เป็นจริงนะ
อือฮึ ครับ
ถึงจุดหนึ่งคือคะแนนจะขึ้นลงแล้วแต่จังหวะเวลาอะไรต่างพวกนี้แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย
เออ ครับ
มีความรู้สึกว่า
อือฮึ
ต้องอยากจะหาคนอื่นมาขายแล้วนี่เป็นสัญญาณ
อืมอืมครับ
แล้วพอหลังจากการพิจารณาเลยเป็นการนำไปสู่เรื่องของการ จะโค่นเก้าอี้กันในการอภิปรายไม่ไว้วางใจอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วหลังจากโค่นเก้าอี้ก็เป็นสัญญาณเริ่มแตกกันชัดเจน
อา อือฮึ
นะซึ่งอันนี้ก็ เราจะเห็นว่าครั้งแรกเลยคุณธรรมนัสเนี่ยนะฮะ
อืม
บอกว่าไม่อยู่ละบ้านหลังนี้
ครับ
อย่าไปออกอาจจะต้องไปตั้งพรรคใหม่หรืออะไรต่างพยายามอย่างนั้นแต่ไม่กี่วันต่อมาก็กลับลำไปร่วมประชุมพรรค
อืม ใช่และประกาศไม่ไปไหน
แล้วก็ที่สำคัญคือที่คนจับตาดูนะพรรคพวกก็โทรมาคุยแต่เช้าซึ่งผมยังไม่ได้อ่านข่าวแต่พรรคพวกอ่านกันแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ก็โทรมาถามบอกว่าพลเอกวิทย์คือใครซึ่งผมเองก็ไม่เคยรู้จักท่านมาก่อน
ครับ อะฮะ ครับ
ก็ไปค้นดูอ๋อ ก็ทราบว่าเป็นลูกพี่เก่าของร้อยเอกนะฮะที่เป็นเลขาพรรค
อืม ครับ อืม
นะแล้วก็ทราบว่าท่านก็เป็นคนที่พูดน้อยจะได้เกรง
อืม
นะฮะจะได้เกรงแล้วก็เป็นคนที่เคยคสช.ให้เข้าไปเคลียร์สนามม้านางเลิ้งมาแล้ว
อืม อืมครับ
โดยวันเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคแทนคุณสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับอืม
ซึ่งผมไม่รู้ว่า คนที่เชิญพลเอกวิทย์มาเนี่ย
อืม
จะเป็นลุงป้อมหรือเป็นคุณธรรมนัสไม่แน่ใจแต่ว่า
ครับ
ถ้าเป็นคุณธรรมนัสก็อาจจะหมายความว่า เอามาช่วยเป็นเกราะให้มีลูกพี่อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ครับครับ
แต่หลายคนก็บอกว่าพลเอกวิทย์ท่านเป็นคนที่ อยู่ใกล้ลุงแล้วลุงมีความสุขคือเป็นคนที่เฮฮาแต่ถ้าต่อสังคมเนี่ยจะพูดน้อย
อืม อ่าฮะ
ว่าอย่างนั้น
ครับ อืม
ก็แล้วแต่ว่ามันเป็นสัญญาณแล้วว่า รอยร้าวอ่ะ นะฮะ
อืม
มันเห็นแล้วมันเริ่มมีพลเอกมาเพิ่มอีกแล้ว
ครับ
จาก3ปอมันเริ่มมี3ปอกับ1บอเข้ามา
อืม
นะฮะมันเริ่มมีพลเอกไปเข้ามา
อืม
และอันที่สองที่ชัดเจนมากคือข่าวที่ออกมาว่า บิ๊กป้อมไม่ค่อยจะพอใจแล้วก็มีลักษณะที่หมางเมิน
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่า บิ๊กป้อมเองคือ เลขาพรรค ถูกปลดโดยที่ตัวเองไม่รู้เนี่ยมันก็มีความน้อยใจ
อืม ครับ
นะมันเป็นกล่องดวงใจอะเลขาพรรคก็เลยเห็นยึดพรรคเป็นกล่องดวงใจของหัวหน้าพรรคอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะฮะอันนี้โดยถ้าไม่ปรึกษามันเหมือนกับเป็นการหักหน้าเนี่ย ผมคิดว่า
อืม
ถึงแม้ว่าจะคบกันมา30ปีแต่อย่าลืมนะครับว่า2ปอนะครับอายุใกล้เคียงกันนะรุ่นห่างกันแค่ปีเดียวนะแต่อีกปอหนึ่งเนี่ยอายุห่าง10ปีผมคิดว่าเป็นอาจารย์กับศิษย์มากกว่างั้น
ใช่ ใช่ อืม
ไอ้ความที่จะมาใกล้ชิดกันเนี่ยมันน้อย
อืม
นะฮะ ถึงจะคบไงก็น้อยงั้นโอกาสที่เมื่อความใกล้ชิดน้อยโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกัน
ครับ อืม
หรือคือการจะคุยกันสื่อสารกันเนี่ยมันไม่สนิทสนมอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนกับอีกหนึ่งปอที่เขาวัยใกล้กัน เขาคุยกันได้ง่ายกว่าอะไรต่าง
ครับ ใช่ใช่
มันก็เลยกลายเป็นปัญหาแต่ภาพมันชัดขึ้นตรงที่
อ่าฮะ
การที่ แยก ทีมออกไป
อืม
ดูน้ำท่วมซึ่งปกตินะคสช.อยู่มา5ปีรัฐบาลนี้อยู่มา2ปีกว่าเนี่ย
อืม
เราไม่ค่อยเห็นนายกไม่ค่อยเห็น บิ๊กทั้งหลายออกพื้นที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมหรือไปเยี่ยมชาวบ้านนะ
นี่มันอาจจะใกล้เวลาที่จะต้องมีการเลือกตั้งทั่วไปด้วยแล้วหรือเปล่าพี่ทวีเพราะว่าอายุขัยของรัฐบาลถ้าว่ากันตามวาระเนี่ยก็เหลืออีกแค่เพียงปีเศษๆเท่านั้นเอง
ครับ
มันก็เลยจะต้องออกไปหรือเปล่า อ่าฮะ
หนึ่งแหละครับผมคิดว่าการเลือกตั้งเนี่ย ก็มีข่าวนะหรือคนกำหนดเกมเขาอาจจะคิดว่าเขาจะยุบเมื่อไหร่
ครับ อืมอืมอืม
แต่ปัจจัยการเลือกตั้งมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันอยู่ที่โควิดจะดีขึ้นไหม
ครับ
เศรษฐกิจเป็นยังไง นะถ้าเกิดเศรษฐกิจยังแย่โควิดแย่แล้วคุณยุบสภาเลือกตั้งคุณแพ้แน่
ใช่ อืมครับ
นะแต่ผมคิดว่าต้องการดึงมวลชนก่อน
เออ
หาคนรักก่อน
ครับ
หาคะแนนนิยมก่อนใช่ไหมฮะเรื่องยุบสภาเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่าหาคะแนนนิยมแล้วตอนนี้เริ่มต่างฝ่ายต่างเริ่มสร้างฐานซึ่งเมื่อก่อนนี้
อืม
นายกอาจจะมีความรู้สึกว่า
อือฮึ
มีฐานสสก็ไปยึดโยงกับประชาชนแต่ตอนนี้อาจจะไม่พอแล้วอาจจะตัวเองต้องไปสัมผัสกับประชาชนนะ
อืม ครับ อือฮึ อืม
ตอนก่อนเลือกตั้งเองนายกก็ไปพื้นที่ในต่างจังหวัดน้อยมาก
ครับอะฮะ
นะนอกจากในพื้นที่ที่สสเขาเชิญไปเลยไปก็มีบ้างแต่ครั้งนี้ขยันลงนี่แสดงว่า
อือฮึ
ยุบสภาในส่วนหนึ่งแต่ผมคิดว่าต่างฝ่ายต่างเริ่มเอาตัวเองไปขายกับชาวบ้านตรงๆและแย่งฐานความนิยมของชาวบ้าน
อืม ครับ อา
ในความรู้สึกนั้นแต่นี้มันน่าสนใจตรงที่วันนั้นเนี่ย
ครับ
สื่อยักษ์ใหญ่ 2-3 ฉบับพาดหัวตรงกัน
อือฮึ ครับ
คือทุกฉบับพาดหัวว่าน้ำแยกสายไผ่แยกกอแน่นอนละ
อือฮึอือฮึ
แต่มีสื่อใหญ่ๆ 2-3 ฉบับ พาดหัวว่า
ครับ
สสเฮบิ๊กป้อม55คน
อืม
บิ๊กตู่9คน
ครับ
อย่างเงี้ย
อือฮึ
คือน่าสนใจคือใช้ตัวเลขนี้ในการพาดหัวข่าวอยู่
อืม
2-3 ฉบับ แล้วเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ด้วย
ครับ อา
อันนี้มันน่าสนใจว่า มันเป็นสัญญาณชัดเจนถ้าสื่อฟันธงอย่างนี้แสดงว่ามั่นใจแล้วว่า
อือฮึ อืม
นะฮะก็คงจะ
ครับ
แตกกันอยู่ระดับหนึ่งคืออาจจะเคลียร์กันได้แหละนะฮะแต่ไอ้แก้วเนี่ยแล้วแก้วเก่าๆเนี่ยนะ
อือฮึ ครับ อืม อามันร้าวมันร้าวเออครับอะฮะ
มันร้าวลงก็สมานยากนะฮะ นะแก้วแก่ๆอย่างเงี้ยมัน นะฮะมันสมานยากนะผมคิดว่าเรื่องของการ
<chuckles> ครับ
ปัญหานี่มีแน่ นะฮะ
อืม
แล้ว น่าสังเกตไหมว่า คือรัฐบาลผสมเนี่ยโดยปกติ
อือฮึ
ไอ้รอยร้าวมีอยู่แล้ว
อืม
นะแต่มันจะเป็นรอยร้าว
แต่มันร้าวระหว่างพรรค อันนี้มันร้าวในพรรคเดียวกัน อะฮะ
ที่คือผมจะนำเสนอต่อคือว่าที่ผ่านมาจะพรรคนั่นกับพรรคนี้เหยียบเท้ากันนะสมัยก่อนมีรัฐมนตรีไขว้กันก็รัฐมนตรีช่วยว่าการก็ไม่ถูกกันนะ
ครับ อะฮะ ใช่ ครับ เออ ครับ
แล้วก็แยกนะ
อืม ครับ
แยกกันแบบว่าพรรคนี้เอาไปทั้งกระทรวงไปเลยเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้ง
อา ครับ
นะแล้ว ก็มีเหมือนกันนะฮะสมัยหลายๆครั้งที่ผ่านมาว่า
อือฮึ
รัฐมนตรีพรรคเดียวกันนะอยู่คนละกระทรวงก็ทะเลาะกันได้
อืม
แต่ครั้งนี้แปลกคือว่า
<chuckles>
สสรัฐมนตรีที่อยู่พรรคเดียวกันไม่เอานายกซึ่งเป็นคนมาจากพรรคของตัวเอง
อือฮึ
เท่าที่ผม ติดตามการเมืองมาก็ไม่เคยเห็นนะ
อะฮะ
ไม่เคยเห็นปรากฏการณ์นี้ว่าสสที่พรรคแกนนำไม่เอา
ครับ
คือ ไม่ใช่หัวหน้าพรรคแต่เป็นคนที่
อืม
เสมือนหนึ่งหัวหน้าพรรคแหละเพราะว่าเป็นนายกอ่ะนะ
ครับ อือฮึอือฮึ
ซึ่งก็เห็นว่าเป็นปรากฏการณ์นะฮะ
อืม
ซึ่งอย่างที่คุณสุปันบอกว่าจะพาดหัว บิ๊กตู่ขาลอยหรือไม่ผมคิดว่าตรงประเด็น
อืม อืม
นะคือผมคิดว่าก็ตอบตรงนี้เลยผมคิดว่าณวันนี้ ก็ค่อนข้างลอยแล้ว9 สสที่ไปรอรับเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเป็นสสภาคกลางซึ่ง3
ครับ
คนแรกเนี่ยต้องให้เขาแหละเพราะว่าเขาเป็นสสพื้นที่นะเพชรบุรีนะฮะ
อืม อืม ครับ อืม
แล้วราชบุรีอะไรต่างใกล้ๆก็ต้องไปโดยมารยาทแต่ราชบุรีเนี่ยเขาแบ่งกันนะ
อืม ราชบุรียังไปโผล่ที่อยุธยาคนหนึ่ง <laughs> พี่ทวี
เขาแบ่งกันไงเขาแบ่งกันไง
<laughs> ครับ
แบ่งกันอะไรต่างนะฮะแต่แปลกนะมีนักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ไปต้อนรับนายกด้วย
เออ เออ ครับ <laughs> เออ
<laughs> ก็ไม่เป็นไรก็อันนี้ด้วยน้ำจิตน้ำใจของนักการเมืองที่โอเคผู้ใหญ่ไปเยี่ยมเยียนที่บ้าน
อ่าฮะ ครับ
นั่นก็คือ9
อืม
คนเนี่ยผมว่าในใจจริงๆเนี่ยบอกว่า คืออาจหรือเปล่าไม่รู้นะว่าใจตัวเองอยากจะไปอยุธยาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เผอิญ
อือฮึ ครับ อืม
มีผู้ใหญ่มาถึงบ้านเนี่ยต้องรอ
ครับ
นะฮะ
อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นมีควันหลง นะ
ครับอืม
มีควันหลงที่บอกว่าคุณระหว่างคุณวิรัช รัตนเศรษฐ์กับคุณสุชาติชมกลิ่น
อืมครับ
คือมีสื่อไปถามบอกว่าทำไมถึงเกิดปัญหานี้
อืม
วิรัช รัตนเศรษฐ์ก็บอกคนประสานงานเนี่ยประสานไม่ดี เรื่องร้อนตัว
อ้าวเออ
ร้อนตัวถึงคุณสุชาติคุณสุชาติบอกไม่เกี่ยวอะไรตัวเองไปฐานะเป็นรัฐมนตรีที่ต้อง
ครับ เออ ครับ
ไปเกี่ยวกับเรื่องแรงงานอะไรต่างๆมันก็เลยเริ่มเห็นแล้วครับว่าเนี่ยนี่เป็นสัญญาณหนึ่งว่าคิดว่านะฮะ
อืม ครับ เออ
น่าจะล้าวแล้วก็คงจะยาก
อืมอืม
แล้วแต่ล้าวเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าน่าห่วงไม่ใช่น่าห่วงบิ๊กตู่อย่างเดียวนะฮะน่าห่วงว่า
ครับ อือฮะ ครับ
ประเทศจะไปยังไงต่อ
อืม
สมมุติว่า รัฐบาลนะฮะแก้พรบหนี้สาธารณะ นะฮะ 60เป็น70 นะครับแล้วก็จำเป็นจะต้องกู้เงินเพิ่มเนี่ย
อืม ครับ อืม
นะฮะออกพรกมาก็ต้องออกไปพรบต่อเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติว่าสสอันนี้สมมุตินะฮะสส
ความ
คว่ำแล้วเนี่ย
ความในสภาใช่ไหมอ่าฮะ
พรบการเงินเนี่ยนะนายกก็อยู่ไม่ได้นะ
ครับ ใช่ใช่
นี่อันนี้คือปัญหาหนึ่งซึ่งผมคิดว่า
อือฮะ
ก็ยังไม่มีใครพูดถึงนะ
ครับอ่า
ในสื่อเองผมก็ยังไม่เห็นประเด็นนี้แต่ว่า ผมว่ามันเมมากมันเมมาก
อืม
นะในสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้
ครับ
แล้วอย่าลืมนะครับว่าเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ย
ใช่
นะสูตรสำเร็จของการแก้เศรษฐกิจคือความเชื่อมั่น
ใช่ใช่
นะ
อ่าฮะ
สถานการณ์ของรัฐบาลคลอนแคลนเนี่ยครับว่า นะฮะ
อืมฮึ
มีปัญหาและความเชื่อมั่นไม่มีเศรษฐกิจจะไปยังไงต่อ
อืม ครับ
นะฮะ
ใช่
ภาคประชาชนเนี่ยฮะไม่มั่นใจเขาก็ต้องเก็บเงินไว้
เออ
นะฮะจะจับจ่ายใช้สอยก็ระวังไว้นะ
ครับอือฮึ
เพราะว่าไม่รู้ว่ารัฐบาลจะไปเมื่อไหร่ใครจะมาเมื่อไหร่ต่างๆคือคนทำไม่มั่นใจอนาคตก็ไม่อยากออกเงินมาใช้จ่าย
อืม ครับ
นะฮะ นักลงทุนเองเนี่ยนะฮะไม่มั่นใจเขาก็ไม่อยากลงทุน
อืม
นะฮะ
ครับอือฮึ
ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากว่า นายกจะสร้างความเชื่อมั่นยังไงบ้างผมพักตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงว่ากระทบต่อเศรษฐกิจยังไงบ้างถ้าหากว่า
อือฮึ ครับ
รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพ